สามโอเคสวัสดีครับ
ครับผมนี่ครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวเองได้ไหมครับ
ครับผมชื่อธนวัฒน์ครับชื่อเล่นชื่อหนุ่มครับมาจากเชียงราย
ผมจากเชียงรายมาครับแนะนำตัวเองมาจากเชียงรายแน่นอน
ครับผม
หนุ่มครับ
ครับ
หนุ่มเป็นคนหนึ่งใช่ไหมที่ ไม่เคยเรียนรู้เกี่ยวกับมือถือ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเอา ความรู้เกี่ยวกับมือถือเนี่ยของผมศูนย์เลยดีกว่า
อ่าแค่ไหน ขายของเป็นอย่างเดียว
ครับขายเป็นอย่างเดียวครับ
ขายเป็นอย่างเดียว
ครับขายเป็นอย่างเดียว
แกะจอก็ไม่ได้
ครับ
เปลี่ยนแบตก็ยังไม่ได้
ครับ
นะครับแล้วก็เลยมาเรียนคอร์สซ่อมก่อน
ใช่ใช่ครับ
นะครับ ในเรื่องแกะจอแกะแบตยูทูบก็มีสอนอยู่เนาะ
ครับผมใช่
นะครับแต่ว่าบอร์ดมันหาที่เรียนยาก
ครับ
แล้วก็มาเจอคอร์สผมว่ากันเถอะ
ครับ
แฟนคุณเจอก็เลย ตัดสินใจลงทะเบียนเรียนในคอร์สผมห้าวัน
ครับ
นะครับผมอยากถามหนุ่มตรงๆเลย หนุ่มครับจากคนที่ไม่เคยรู้เกี่ยวกับวงจรอิเล็กทรอนิกส์เลย ยิ่งเป็นมือถือก็ ไม่รู้จักเลย
ครับ
นะครับว่าอะไรคืออะไรพอหลังจากที่ได้มาผ่านคอร์สผมเนี่ย
ครับ
ในการวางแผนตั้งแต่วิชาศูนย์
ครับ
วิชาตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ
จนถึงการวิเคราะห์การรู้จักวิธีการหาจุดเสีย เนื้อหาที่ผมวางให้หนุ่ม ในการเรียนหนุ่มรู้สึกยังไงบ้างครับกับการที่ได้เรียนครับ
คือ หลักๆแล้วดีนะครับเพราะว่า เอ่อความรู้เบื้องต้นเนี่ยเราจากที่ไม่มีความรู้เนี่ยเราเข้ามาเนี่ยเราต้อง มีความรู้พื้นฐานก่อน
อืม
ครับผม มันก็ต้องเริ่มจากศูนย์ อย่างเป็นวงจรไฟหรือว่าอะไรเงี้ยคือผมอะไม่มีความรู้อยู่แล้ว
อืม
ครับพอมาเรียนกับอาจารย์ก็อาจจะกลับไปเนี่ยอาจจะวิเคราะห์ได้นะครับว่าวงจรไฟนี้วิ่งจากนี่ไปนี่ วิ่งจากไหนไปไหนอย่างเงี้ยครับผมครับ
อืม และรู้ว่าจะวัดวงจรดีหรือว่าเสียยังไง
ใช่ครับ
ด้วยเทคนิค
ครับ
ด้วยเทคนิคในการเรียน
ด้วยเทคนิค ครับ
การเรียนการสอนการสอน
ครับ
ใช่ไหมว่าเอ้ยถ้าเราเจอการเสียแบบเนี้ย หลังจากที่เราเรียนวงจรการทำงานเรียนระบบการทำงาน
ครับ
แล้วก็เรียนรู้วิธีการเริ่มเช็คว่าจุดไหนเสีย
ครับ
อันนี้โอเคไหมในการที่จะเรียนไปในคลาส
ดีครับดีครับโอเคเลยครับเพราะว่าคือถ้าเกิดว่าให้ผมไปแกะเครื่องมือถือเครื่องเครื่องนึงเนี่ย
ครับ
โดยที่ไม่มีความรู้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจุดเสียจุดเนี้ยมันจะเริ่มต้นเช็คยังไง ครับเราไม่รู้วงจรของมันครับ จากที่เรียนมาแล้วเราก็พอที่จะ มีความรู้ได้ ระดับหนึ่ง ครับผม
ค่าเรียนแพงไหม
ถือว่าไม่แพงนะครับ ถือว่าไม่แพง เพราะว่า เราไม่ใช่ว่าซื้อครั้งเดียวแล้ว แบบกลับมาเราก็ต้องเสียอีกรอบหนึ่ง
จบ
คือเราซื้อครั้งเดียวแล้วก็เดี๋ยวอาจจะอาทิตย์หน้า หรือว่ารอบหน้าเรา ถ้าเกิดว่า
สามารถเข้าเรียน
ใช่ครับ
ถ้าเราลองกลับไปทดสอบในความรู้ที่เรียนแล้วมันเกิดติดปัญหา หรือคิดว่าเอ้ยฉันยังไม่โอเค ก็สามารถเข้าเรียนได้ฟรีด้วย
ครับ
เพราะผมอนุญาตอยู่แล้ว
ครับผม ครับ
เราอนุญาตตั้งแต่ก่อนสมัครแล้วว่าเราจะเป็นการเรียนรู้อาชีพนี้แบบนี้กัน
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับ การยกวางไอซีเห็นไหมถ้าเราไม่มีผู้สอน
ใช่ครับ
การวางมือการทำอะไรมันจะยากไปหมดเลย
อา
ใช่ไหม
ใช่ครับ
สักครู่นะผมผมกล่องก่อนไม่ไหนกล่องมันหายหมดกล่องมันหายหมดคู่มันหายไปแล้วเปิดไมค์อย่างวันนี้
เปิดแล้วครับ
ขอโทษทีขอโทษทีไมค์เสียงมันหายไปนะครับ คราวนี้พอเราได้สัมผัสเครื่องมือช่างมันมันเหมือนกับได้จับเครื่องมือใหม่ๆเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันจะติดติดกันงักงึงกัน
อาผม
ไปไม่ถูกเลย
จับวันแรกนี่สั่นหมดเลยครับ
ไปไม่ถูกเลย ไม่รู้จะเริ่มเป่ายังไงยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
มันต้องเรียนนะวิธีการยกวาง
ต้องเรียน ต้องเรียน
ถ้าไม่เรียนนี่ไม่รู้ว่าจะเป่าทิศทางอะไรเลย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
นะครับก็ในคลาสก็สอนเทคนิคขั้นตอนการยกเปลี่ยน ไอ ซี
ครับ
นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วมีเรียนออนไลน์ด้วยนะ ก็ต้องไปฝึกฝนด้วยนะ
ครับผม
เนี่ยนะถามเป็นคำถามหนึ่งคิดว่าหลังจากที่เรียนไปแล้วเนี่ยถามจริงนะอยากทำอาชีพนี้แล้วหรือยังหรือว่ากูเลิกละกูไม่เอาละมันยากไป
อยากครับ อยาก อยาก เพราะว่ามันมีองค์ประกอบอะไรหลาย ๆ อย่างที่เรา ที่ ที่ให้เราเนี่ย เอ่อ เริ่มที่จะสนใจทางด้านนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ
และพอได้มาเรียน
ใช่ พอเราได้มาเรียน เข้าไปเนี่ย มันก็นี่แล้ว อา โอเค เราสามารถไปทางนี้ได้ เราก็เริ่มที่จะมี
แสดงว่าเข้าใจสิ่งที่สอน
ครับ
ถูกไหม
ครับ
ถ้าถ้าเรียนอะไรไม่เข้าใจนี่ก็กูไม่ไหวดีกว่าว่ะ
ครับ
แต่เข้าใจ <laughs> ผมคิดว่านะเข้าใจไหมล่ะ
ครับ
เข้าใจอยู่นะเข้าใจอยู่นะ
เข้าใจ เข้าใจครับ
นะครับถ้าเรามั่นใจนะครับแล้วก็ได้ถ้าเราชอบก่อนเราชอบเราชอบอาชีพนี้เสร็จแล้วเอ้ยชอบด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ไม่รู้นะเช่นอาจจะมีรายได้ที่ดีแล้วก็งานไม่หนัก
ครับ
แล้วก็พอได้เรียนในสิ่งที่ถูกต้องความมั่นใจมันจะเพิ่มขึ้นจริงไหมวะ
จริงครับ จริงครับ เนี่ยอย่างวันแรกผมแทบจะไม่มีความมั่นใจอะไรเลย วางอะไรก็เบี้ยวแบบ
โอ้โหนี่คนเร็ว
ครับ อย่างพอมาถึง อ่า วันที่ สาม ที่ สี่ อย่างเงี้ย เราก็พอที่จะทำแบบให้เรามีความมั่นใจในการวางมาก มากขึ้นครับ
เหลือแค่เอาจริงเลยนะคุณอ่ะผมบอกแล้วว่าเหลือแค่ทีแล้วผมบอกตรงนะ
ใช่ครับ ครับ
เอาบอร์ดจริงมายกให้ผมกล้าบอร์ดจริงคุณยกวันแล้วก็ ติดได้อะผมผมเชื่อนะคุณทำได้นะผมเชื่อนะแต่แต่แต่ ผมเชื่อคุณต่างหากเชื่อเชื่อตัวเองด้วย นั่นคืออะไรครับ ทดสอบได้เลย
ครับ
กลับไปทดสอบเลยว่าฉันใช้หลักการในการยกครั้งเนี้ยที่เรียนเนี่ยไปใช้ทำบอร์ดจริงเนี่ย มันจะได้ไม่ได้ต้องทดลองต้องต้องทดสอบ
ครับ
ต้องต้องลองเลยนะต้องลองเลย
ครับ
นะครับก็เครื่องไม้เครื่องมือก็น่าจะสรรหานะครับปรึกษาอะไรก็สอน ปรึกษาผม
ครับผม
กล้องจะราคาไหนหัวแรงแบบไหน
ครับ
ก็ค่อยไปคุยเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมืออีกส่วนหนึ่ง
ครับ
เพราะยังไงยังไงผมคิดว่ายังไงก็ต้องมีเครื่องมือในการที่จะไปอาชีพนี้
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับอ่าอีกหนึ่งขอเอาไปหนึ่งอยากจะฝากบอกเพื่อนๆ หรือใครคนทั่วไป ว่าการซ่อมมือถือเนี่ย ถ้าได้เรียนแล้วมันจะทำได้ไม่ยากอยากจะบอกพวกเขามายิ่งคัดผมด้วยที่เอกสาร
คือจะบอกอย่างนี้ครับว่า
อ่าอ่า
การที่เราสนใจในวิชาชีพเนี่ย แล้วเราไม่มีความรู้เลยเนี่ย
ครับ
เรา อย่าไปกลัวครับอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวในสิ่งใหม่ๆที่เราจะได้เรียนรู้เข้ามาอย่างนี้ดีกว่าครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณสนใจจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ อืม
คือทุกอย่างมันทำได้หมดมันทำได้แน่นอนอยู่ที่ว่าคุณมาเรียนแล้วคุณจะไปต่อ
อืม หรือจะหยุดแค่นี้
ใช่ครับคุณจะไปต่อหรือคุณจะหยุดแค่นี้อย่างนี้ดีกว่า
ความจริงมันความจริงมันรู้เรื่องเลยนะ
ใช่ครับ
ว่าถ้ายังมีคอร์สแรกของชีวิตด้วยนะกูไม่น่าจะไหวว่ะ
<chuckles>
บางทีใจแป้วเลยนะเว้ยว่าโอ้โหถ้าถ้าเรียนแล้วแม่งไม่เข้าใจใจแป้วเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เสียดายเงินก็เสียดายเงินแต่ว่าแม่งไม่เข้าใจอะไรเลย
อืม
ทำให้โอกาสที่จะเป็นช่างมือถือนี่แม่งหายไปเลยนะเว้ย
ครับ
เชื่อพี่ไหม
ใช่ครับใช่
แต่ถ้าเราได้เรียนวิชาที่ดี
ใช่ครับ
แนวทางที่ดีในการในการเรียนรู้เนี่ย
ใช่ครับ
มันรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้ยาก จริงไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ กูทำได้นี่หว่าถ้าแค่นี้เอง ถ้าติดปัญหาก็ถามอาจารย์ผู้สอนได้ด้วยถ้าอย่างอาจารย์ผู้สอนอย่างผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่ามันน่าจะรอดนะเว้ย
ไปได้ครับไปได้ไปได้ทุกคนครับ
เนาะ เนาะเนาะ
ไปได้ทุกคน
แต่ขอให้มีความรู้หน่อยละกัน
ครับ
ใช่ไหมครับไม่ไม่หน่อยนะครับจริงความรู้แต่เยอะไปอยู่นะว่า ความรู้มันก็ที่เรียนไปก็ไม่หน่อยนะเว้ยห้าวันนี้ก็ไม่หน่อยนะจะบอกว่าหน่อยก็ไม่ได้นะก็เห็นตาปือๆสภาพนั่นก็
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ <chuckles>
ทั้งอาจารย์ทั้งผู้ทั้งคนเรียนเลยแม่งก็หนักหนักพอควรเนาะ
ใช่ครับ <chuckles> หนักหนักพอสมควรครับหนักพอสมควร
หนักพอสมควรเนาะแต่ก็ไม่ได้เกินกว่าสิ่งที่เราตั้งใจแค่นั้นเองนะครับ
ครับ ครับผมครับ
สรุปว่าคอร์สพี่โอเคนะ
โอเคครับโอเคครับ
ไม่เสียดายเงินแน่นะ
ไม่เสียดายครับ
ก็ขอให้น้องนะครับตั้งใจทำในสิ่งที่น้องอยากจะทำ
ครับผม
ส่วนพี่ก็จะเป็น backup ให้น้องตลอดไป
ครับ
สัญญาสัญญาลูกผู้ชายสัญญาว่าเฮ้ยถ้ามีปัญหาอะไรอ่ะพี่อยู่ข้างหลังคุณตลอดพี่สัญญานะ
ครับผม ครับ ครับ
สัญญาหน้ากล้องสัญญาต่อหน้าทุกคนเลย
ครับผม
นะครับขอให้คุณสู้
ครับ
ผมอยากให้วิชานี้ให้กับคุณและให้คุณนำไปใช้ นะครับในการสร้างครอบสร้างเนื้อสร้างตัวดูแลครอบครัวของคุณแค่นี้เชื่อใจผมได้เลยผมสัญญา
ครับผม ครับ
ก็ขอบคุณหนุ่มมากนะที่ให้ผมเป็นเทรนเนอร์
ครับผมครับครับผมครับผมครับ
ขอบคุณนะโอเคครับ
ครับผม